ตุกตักตุกตุกตุก
อันนี้จะจิ้มคนที่ได้จับคนแรกนะ
เสร็จแล้วก็ถือของใครที่ได้แล้วก็ค่อยหา
อ๋ออยากให้ไทยรวมไหม
นั่นแหละ
อันนี้คือคนที่ได้จับคนแรก
จอจอ มาแล้ว
จอไปจับคนแรก
ได้ของฉันแน่นอน
อาหารหมา
ของฉันฉันขอให้จอจอได้ของฉัน ได้ของฉันแน่นอน
ไม่
ไม่ โอ้ยหัวเราะออกไม่ด้วย
เห็นบอ
เปิดเลยเด้อเปิดเลย
ฉันยังไม่อยากจับเร็วขนาดนี้อ่ะ
เปิดนั่ง
แก่เลยเพราะว่ามันเป็นอักษร
มอบ
มอม้า
มันเป็นอักษรมอม้า
บอแก้พร้อมกันมันตลกดี
อ่า
นางเกี่ยวของมันยุกยักยุก
เดี๋ยวแกะไม่
เอา
ยัก
เดี๋ยวแกะทีเดียวแต่ว่าแกะทีละคน
มอบส่งพิธีมอบ
โอเค
เอามอบก่อน
ไปจบเอาไป ถ้าบอกอยู่กับ
ฉันขอได้ของทาริ
โอ้
ได้ของใคร ได้กันเองนะ ไปพี่อันหนูด้วย
ฮะ
กัดกันทั้งวันเลยวันนี้
เออ
ฉันอยากได้ของเล็กๆอ่ะ
ฉันอยากได้ของทาลีอ่ะฉันรู้แล้วว่าคืออะไรอ่ะ ส่งมอบ
ต้องรียูส
ส่งมอบเอ
ต้องได้ของฉันฉันบอกเลย
มา
ต่อไป ของฉันเนี่ยเลย
เอาเพลงคอคอได้ไหม
โจโจ
เอาจิ๊บจิ๊บ
ได้โจโจ
เอาใหม่เอาใหม่
เหรอ
ไม่เอาไปเลย
ไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่
มาก็รู้สิ
มันรู้กันโอเค
รู้แล้วเออรู้พร้อมกัน
หมดเสียงมันลงเหรอ
ตึ๊ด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  ของใครอ่ะ
บีทได้ของบีท
ได้แล้วยาหนึ่งในของฉัน
เปิดเสียงนิดนึงเปิดเสียงนิดนึง
มาค่ะ
คุณเด้อไปสนี้คุณเด้อ
ของในเซเว่นแหละ
เออ
ของในเซเว่นแหละแชะแชะ
ไปซื้อแล้วก็ได้เอง
เออ ครับไปส่งไปซื้อด้วย
โอ
โอเค
เคแชะแชะ
โอเคไป
นาฬิกาได้ของฉัน
ฉันอยากได้
ต้องยายบีแต่ยายบีบอกของฉันที่สุด
เอา
จุ๊บจิ๊บโกรธแน่จุ๊บจิ๊บได้ของฉันนะทำไมอ่ะ
เอาอีจิ๊บเราเสียใจแล้ว
อะไร
โอ้ยอะไรดี
ฉันได้ของยายทาลี
อุ้ยฉันอยากได้ของ
ได้ของทอรอ
ชื่อเขาก่อน ใช่จริงๆแล้วมันจะต้องเป็นไม้ที่ได้
ฉันอยากได้
เอา
แต่ว่าบีทอ่ะ
ของทอ
เขาหลอกงงเหรอ
ไม่ใช่แต่ว่าบีทก็ได้เหมือนกันดีนะมันแตกง่าย
ไม่ได้นะ
กูรู้ ว่าคืออะไร
มันมีคนแอบบีบแล้วแน่เลย
ต้นใหม่หรือเปล่า
ตัดชื่อใครออกนะ
ชื่อเขา
ว่าอะไรเดี๋ยว
ไม่ได้ถือแต่เป็นคนกด
ใครอ่ะ
อ๋อ กลัวเลย
รับเลย
ไม่ฉันอะไปล้อกล่องของขวัญเขาพังงาบพังงาบอ่ะ
ต้องเสิร์ชนะฉันบอกเลย เหลือใครยังไม่ได้
ไปเลยพี่ออส่งมอบเลย
สี่เหลี่ยมค่ะพระเอก
อ่ะถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปส่งมอบส่งมอบ
โอเค
เลิศจึ้ง
ซันซิลคุณเนี่
หนึ่งสองสามแชะ
ย
ใช่ไหมอันนี้
โอเค
เออ
ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวฉันหลบก่อน
อยากให้มึงได้ของกู
ได้
ได้
ไหนพูดอะไร กูไม่อยากจะคิดเลย
เดี๋ยวนะ
ของใครอ่ะ
ไม่เราหยิบก็ได้ของตัวเองไม่ได้ดิ
จอจอเหรอ เออว่ะ
ไม่ถ้าอย่างนั้น
แล้วเหลือกี่คนยาจับยัง
จับแล้ว
เหลือสองคนก็คือสลับกันเลย
อ๋อ
ก็คือเธอต้องได้ของ
อ๋อก็คือ ใช่ของคุณครู
ใช่เธอได้ของคุณครูให้
โอเค เอามา
เอา
ไปเอาอันนู้น
เปิด
คือได้ของคุณครูส่งมอบค่ะส่ง
อ่
เออเอาส่งม
มอบส่ง
า
อบ
มอบ ครูนะคะ
นายจุ๊บจีต้อง
ฉันลุ้นเลยอ่ะเป็นไรอ่ะ
มาน้ำกันเด้น้ำกัน
อันเนี้ยตัว
โอเค
นี่จ้ะ
secret
แจะแชะ
เออ
แล้วฉันจะ
แล้วฉันชอบกล่องของแต่ละคนน่ะก็คือเป็นกล่องไปรษณีย์อ่ะ
ไม่หรอกลุ้นค่ะพี่จิ๊บอะ อันนี้ของคุณชาวริโค
ของใคร โอเคสวัสดีครับ
ใช่ไหม
พอทงโทษ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเมื่อย
เทียน
เทียนพรรษาบอก
เออเทียนพรรษาคือนาสาวยาวๆนั่นน่ะ
ทอทหารทอทหาร
เทียนพรรษาเขาบอกว่าผู้โอ้โมเมนก็เราตัด
เออว่ะ
ถูกก็ถอดถงไง
อย่าพึ่ง
ห้องไห้ที่เราไหม
ที่ช็อตยุง
ของทหาร
อะไรอ่ะ
ที่ช็อตยุง
ก็เปิด
ใช่เหรอ
จะได้รู้ สอนอีไม้เลยแหละ
อยากได้
อุ๊ย
เทียนพรรษา
พอดีเลย
อะไรอ่ะ
ฉันจะไปออกกำลังกายกับพวกเธอ
ไม้แบด
โบไงโบใบไม้
แบดมินตัน
อ๋อ
ฉันอยากได้
เอาเว้ย
เล่นเหรอ
เล่นเลย
ไปหมดนั่งนะ อันนี้
เอาเน้นขำเนาะเออ
มา
อันนี้อะไรของใคร
อันนี้ของ
ของหนู
ของหนู
ของเซเว่น
ของเต้
เอา
อะไร
ตัวอะไรนะบีดอ่ะ
บีดใบไม้
ผงซักผ้า
เบาหวานขึ้นแน่เลยเนี่ย
อ๋อเบาหวาน
คืออะไรอ่ะ
บิสกิตไงบิสกิต
บิสกิต
อ๋อ
ยาชอบเลยหวานหมู
แต่ว่ามันมีอันหนึ่งเลยที่บอกหมอกับเรา
บีด
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
อุ้ยบอกไม้หมดเลยนะ
บัตรอ่อน
บัตรอ่อน
ใช่เลยใช่เลย
เดี๋ยวทายให้ดูคืนนี้ อันนี้บะหมี่
นี่
พอดี
บอใบไม้
ชอบซักผ้า
ไม่ได้ชอบแต่ต้องทำ
โอเค
โอเคโอเค
โอเค ต่อไปฉัน
ไม้ผ่านโอเค
ของอันนี้ของน้องไม้
ของน้องไม้นี่คนนี้
ของไม้ของไม้
ไม่บอกว่า
มอม้า
อ่อนไหวเหรอ
อะไรอ่ะผมอะไรอ่ะ
ผมอะไร
ผมอย่างอ่ะ
มอม้า
ไม่ยากเลย
ดูใกล้ๆสิ
แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
แผ่นแปะเท้าค่ะ
อย่างอ่ะ
มอม้า
แผ่นแปะเท้าปะ
มายังไงอ่ะ
หมวก
มาร์กไง
มาร์
อ๋อ
อ๋อมาร์คจีนเหรอ
มาร์ค นี้เหรอ
ไม่มันเป็นแบบแปะแผ่นร้อนอะไร
อ๋
อ๋อเหรอ
เงี้ย
อ
โอเคอันนี้อะไร
มอม้า
ใส่เลยใส่เลย แล้วอันนี้อะไรอ่ะ
หมวกบูด้าเหรอ หมวกบูด้า หมวกบูด้าใส่สิ เฮ้ยเท่ น่ารัก
สวย
เออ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 
ผมเข้าไปเอาผมเข้าไปเอาผมเก็บเข้าไป
เออเออเออ
คงท
ไปทำน้องอ่ะเก็บเข้าไป
หูยาวเลยนะ
หมวกบูด้า
พรุ่งนี้เช้าออกบิณฑบาต
เออเออ เออ
โอ้
เดี๋ยวดูของตัวเองก่อน ต่อไป
ฉันบอกแล้วว่ามัน
ของใครอันนี้ของใคร
อันนี้ของใคร
ดีมาก
ของนี่ของ
อ่าโอเค
อันนี้ กิฟ
กอไก่ใช่ไหม
กอไก่
ดูได้อะไร
อุ้ยห่ออย่างดีโอ้โห
อันนี้อะไรอ่ะ
โอ้
เยอะ
กิฟอะไรเขาเรียกว่าอะไร gift shop กาชอนกาชอ
กา ชอน กาชอน กาชอน
นกาชอน
กาชอน
กลัว
อันนี้อะไรอ่ะ
อะไร
อันนี้อะไรอ่ะ
เกิบ เกิบ
มือเหมาะมากกูไม่เอาเข้าห้องนะวันนี้กูนอนคนเดียวกูบอกเลยเอาไว้ห้องเทไม
โอ้ยได้เกิบเกิบ
อีจิ๊บใส่สิเอา
เกิบ
บอกอยู่นะอยู่
เกิบ เกิบเลิศเกินอันนี้อะไรอ่ะ เออเหมาะกัน
อันนี้
เออเขาอยู่นะ
อันนี้กล้องผม
ก็ ผมคนบ้านไหนเอิญกล่องผมอยู่กับทาริกานานอยู่กับทาริกานาน
อะไรนะ กล้องผม
อันนี้ยังนี่
อันนี้โกยผง
อ๋อโกย
โกย โกยผมโกยเตรียมหวี
อ๋อโกย
เอาแล้วในนี้คืออะไร
มี secret มี secret
มีอีก
โอ้ยยังไม่หมดโอ้ยของเขาเยอะของเล่นเขา
อันนี้อะไร
ฉันบอกแล้วว่า
เยอะนะ
กรอบรูปเหรอ
ของคุณครู
ของเล่นเยอะมากคุณครู
กรอบรูป
อันนี้ต้องใช้นะ
กรอบรูปเหรอ
มันคืออะไรนั่นเลย
ใช่
เพิ่งส่งมาที่บ้านเลยเนี่ย กับดัก
เอาครับ
กาบดักหนู
เลิศ มันได้ใช้นะ
เออ
เลิศขอบคุณค่ะ
เออ โอเคจบ
โอ้
เนี่ย
อีซี
บิณฑบาตจนแบบไอ้นี่ไง
ติดเฟิร์ม
อะไรนะมองหัวแล้วมองตีน
ไม่นี่ของพี่อาร์ต
ใช่ของฉันเองนี่
ฉันน้ำตาไหลอ่ะ
เป็นหัวเมื่อคืนน่ะ
ตามฉันล็อกหมดแล้ว
อันนี้น่ารัก
จะบอกแล้วแบดมินตันฉันเบเบเลย
วันนี้น่ารักน่ารัก อันนี้ของกินเล่นก่อนขนมโอริโอ
โอ
เบา
โอริโอ
อันนั้นกระเป๋า
ไอโฟนไอโฟน
ๆโอ้ย ไอโฟนออ่างไง
แกะยาก
<laughs> โอ้แล้วพันเยอะด้วยนะ
อะไร อะไรแน่นอน
อะไร
อะไรหรือ
อะไร
อุปกรณ์หรือเปล่า
แกแล้วบอกเด้อ
นอนหา
ไม่ห่อมากี่ชั่วโมงเนี่ย
เออกูชอบอ่ะดูอีนั่นยังไม่ถอดสะพายยังไม่เลิกสะพายเลยนั่นน่ะ
กลัวมันแตก EQ จัง อีคิวจัง
โอเค
แล้วดูท่า
ไม่เห็ดทาคืออันนี้น้ำ
เฮ้ยมันน่ารักอ่
เออ
เห็ดทาน้ำ
ะ
เออทำตามน้องสิ
เห็ดทาน้ำ เห็ดทา
เออ โอเค
เลิศเลิศต่อไปทางนี้
น่ารักมันน่ารักท่านี้แกะดีๆนะเดี๋ยวมันจะ
จบแล้วอ่ะลืมไปเลย
ระวังแตกนะ
โอ้ย
เออเธอใส่เกิบให้
ฉันกินนะ
แล้วมันชิ้นใหญ่
หน่อย
มา
มากกินได้
ไม่
ต้อง
เลย
มึงไง
ใส่คนละอย่าง
ไม่อีไม่กับต้องยกทาดิ
ไม่
ไม่เอาไว้ถวายเนนตอนเพลอ่ะ
อ๋อ
เนน
เฮ้ย
ปาด
โอ้
ต้องเสิร์ฟนะ
โหใหญ่มากนึกว่าทุเรียน
อะไรเอาไข่ไก่มาเหรอ
หนักด้วย
นึกว่ารังทุเรียนตอนแรก
ไก่กับแม่ไข่
ไข่ไก่หรือเปล่า
เปิดดีๆนะ โอ่งเหรอ จริงเหรอ
อหย่างอ่ะโอ่งเหรอ
อะไรอ่ะ โอ่งเหรอ
โอ่ง
โอ้ โอ้ โอ่งด้วย โอ่งมังกรด้วย ระวังตก
โอ้
อีกอันนึงค่ะ
อีหยังอีกอันหนึ่ง
เดี๋ยว
มันมีอีกมันมีอีก
โอ้ยไม่
ไม่หาแล้วมันหาแต่อันนี้มันต้องเอาขึ้นมา
แล้วไม่ใช่อะไร
เออร้านนั้นล่ะ
เธอเพิ่งซื้อต้นไม้ใหม่
เออพอดีใส่โอ่ง
โอ่งกับ
เอาเขาบอกว่าโอ่งใส่น้ำได้2 ลิตรเลยนะ
โอ่งกับอ่างแน่เลยอ่ะ
โอ่งกับอ่างปะเนี่ย
ไม่ใช่
อ๋อโอ่งเหมือนกัน
อีหยังอ่ะ
อันนี้มันคือที่ใส่ยากันยุง
อ๋อ
อันนี้ของใครวะ
ไม่
เออโอ่ง
โอ่งมังกร
โอ้
นี่เป็นนางไหเลย
โอเค
ไปนั่ง
คืนนี้
นั่ง
ไหนไปนั่งไหน
ได้แล้ว
เจอเลย
เออ
น้ำตาไหล
ต่อไปของกิฟ
ก็สุดท้ายแล้วนี่ ของจุ๊บจิ๊บ
ว่าจะเสร็จเลย
จอจาน จอจาน
อย่าจิ้งจกมาจับนะได้ใครอ่ะของจอจอเหรอ
อาจารย์เหรอ
ใช่จอจาน
กูร้องไห้แล้วจิ้งจก
ตายห่าแล้ว
ไปน้ำกันเลยไปน้ำกันเลย
อยู่ดีๆก็ได้เป็นแครอท
นี่
เออ
ให้เขา
เอาให้เตะบอดี้เลย
ครบมาก
โอเคไปไหนแล้วคะ
ครบสุด
โอ้
ครบสุด
โองอยู่โองอยู่ใส่
บิณฑบาตบาทอันนี้บาท
เออนี่บาท
โอ้ยกูเหนื่อย
ครบ
โอ้ย
เอ้ยขอบคุณค่ะ
จอจานเป็นจีวรดึก
พรุ่งนี้ไปทำบุญต่อจีวร
ใช่ต้องเอาของจริง
เห็นไหมไม่ต้องของ
เออใช้ของใช้ต่อได้
หัวน้ำตาไหล
แก่ยาก
เออ
แต่ว่าพี่อาร์ตยังไม่ใช้บัตรออนนะ
ต้องเอาออก
ต้องใช้เลยเหรอ
ต้องใช้
เลยเหรอ
เลยเห็นไหมโอริโอยังถวาย
นั่งทำ
อีคิวซังเลย
เนน้อย
อุ้ยฉัน
อาจจะยังนะ
หัวเราะจนจะเป็นหวัดเลยอ่ะ
อาจจะยังนะ
ไม่
หัวเราะจนร้อนอ่ะ
ไม่หรอ
ไม่ฉันหัวเราะจนหน้าฉันล็อกหมดแล้ว
เมื่อกี้ยังหนาวอยู่เลย
พี่จิ๊บ
อ่ะค่ะ
อุ้ยบัตรออนสวยนะ beauty blogger เอ้
หวานหวาน
ในวง
เอาพร้อมบ่สิพาไปบิณฑบาต
ใส่จีวรเลยเอาจีวรมาใส่ ไม่เป็นอ่ะ
โอเคจบแล้ว จบแล้วงานจับฉลาก